สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราได้มาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
area 51เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกระโดดหลุมนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปโดดแล้วโอ้ยโดดแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยรอด้วยสิ
อุ้ยเอ้า เฮ้ยไอผีช็อกกี้ผีช็อกกี้
ว้ายอุ้ยอุ้ย
อุ้ยผีช็อกกี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว โดนผี Slender Man นะฮะอ้าวเอาไงดีวะเนี่ย
โอ้ ย ยากมากเลย
อ่ะเริ่มใหม่ก็ได้ เสียงตุ๊กแกเหรอเนี่ย ใคร เลยอย่ากระโดดไปเลยนะอย่ากระโดดในหลุมนั่นนะ อ๋อทุกคนตอนนี้ อ๋อ มา ให้กระโดดลงไปแล้วเนาะ
ใช่โดดอยากมาเล่น
แล้วไงต่อ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ากลัวจริง โอ้ย โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ยตายเรียบร้อ
แกไม่มีวันรอดจากที่นี่หรอก
ย
ใครพูดวะเนี่ย
เอ้ยกระโดดลงไปก็ได้ธรรมดาธรรมดา อ้าวผู้หญิงไอฮานออกแล้วเหรอฮาน
แกอยู่ไหน
โอ้โอ้
ฉันจะวิ่งตามแกไปทุกที่
โอ้ยตอนนี้เสียงดังไม่ไหวแล้วตอนนี้โอ้ฆาตกรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยรำคาญมากเลย
โอ้ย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  ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรลิฟต์งูเหรอ
ลงไปสิ
ไม่ลงกลแน่นอนหรอกฮ่า แล้วเราก็ต้องไปไหนต่อเนี่ย อันนี้ลิฟต์เหรอเนี่ย ฮะ
ตีตูตีตูกรุณาขึ้นกรุณาขึ้น
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ออก น่ารำคาญนะเนี่ย ไม่เป็นไรอะไรก็ไม่รู้ออกโอ้ยผีฆาตกรโอ้ยดีนั้นเลือดไม่ลด
แกไม่มีวันรอดฉันจะฆ่าแกถึงที่
หนีดีกว่าตรงนั้นอ่ะมันมีแต่คนอยากทำ KFC ฮะ อะไรกันเนี่ย ไอ หาดออกแล้วนะครับทุกคน เพราะอะไรก็ไม่รู้โกรธเรื่องผีมาฆ่าใช่ไหม อันนี้ จำได้ว่ามันจะ
ไอ้หัวนะครับไอ้อยู่นี่มันอยู่นี่ หานยังไม่ออก หัวนะครับมันเล่นที่ดับเพลิงหานยังไม่ออก
เก็บก่อนตอนนี้ เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆจริงๆ ต้องออกแล้ว
โอ้ยไม่รอกันเลย
โอ้ยฆาตกร
สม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 
สมน้ำหน้า
ฉันฆ่าแกได้สำเร็จ
ไม่เป็นไรเรามีจุดเกิดแต่ตอนนี้คือโอ้ทุกคนกระโดดก็ได้ปะ
เริ่มไปเลย
ไอหารเร็วๆลืมไปไอหาน
กำลังตาม
เข้ามาแล้วแต่ว่า
โอ้ย
โอ้อันนี้มันที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รอกันเลยนะ
ปิดประตูก่อนดีกว่า
เฮ้ยทำไมไม่รอ
แล้วในนี้เข้าไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยไม่รอกันเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ทางตัน
โอ้ยหานตาย
ไม่เห็นมีอะไรเลยเข้าไปเลย
หานลงหลุมก่อน
น่ารำคาญจริง
วิดีโอที่ถูกใจ 57
น่าเสียงอะไรเนี่ยเสียง AI เหรอเนี่ยโอ้น่ารำคาญ
เอ้าเสียง AI มาได้ไงเนี่ย
อุ้ยผีช็อกกี้ช็อกกี้ลายช็อกกี้นี่
ชอบอีกนัก
ฮะ อะไรเนี่ย
AI บ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรนี่น่ากลัว
ฉันพากย์เสียง
หนีดีกว่า
AI เองแหละฮ่าคุณคงจะฟังเสียงฉันนะ
ผู้ติดตาม
นี่ฉันพากย์เสียงได้อะ
โอ้ ฉันจะไปเอาปืนให้ได้เลย ทุกคนครับตรงเนี้ยมันมีรางวัลนะครับนี่ เอามาตรงนี้นะครับนี่
ฉัน
ได้รางวัลแล้วแล้วก็ได้ปืนด้วย
จะไม่มีวันคืนแก
นี่
โอ้ยไม่รอกันเลยนะ
เอ็ดี้นั้น เอ็ดดี้ตายแล้ว ใครครับ เฮ้ยแกอย่ามายุ่งกับข้า เราต้องควรไปว่าไปที่อื่นก่อน
เฮ้ยไก่ไม่รอเลยเราตายตั้งนานเนี่ย อีไก่หน้างู
เออ
แกไม่มีวันคืนในโลก
ปิ้ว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 ้
นี
ปิ้ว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 
แก จะไม่มีวันคืนใน
ปิ้ว
เออเราเคยฟัง
ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว
เราอันนี้คือความคิดของห่านนะ
อ้า
ห่านคิดว่าถ้าเราร้องเพลงไปด้วยเราจะรอด
แกไม่มีวันรอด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 กดวิ่งเถอะโอเค
แกไม่มี จากนั้นมันท่านมาคุณเห็นด้วย ตาย
ตายอีกแล้วเป็นอะไรกันเนี่ย
สรุปนะครับคุณ ตาย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ไอห่านร้องเพลงนะครับ
อีไก่ก็ร้อง
แกมันจะเกิดจะปีเอ้ยอะไรกันเนี่ย
ไปจะไปจีปี
ไอห่านนี่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้
ไก่
เอาปืนมาก่อนเอามายิงนะครับ
ปืนบาสกา
เอามายิงสักตัวได้ปืนลั่นนะครับทุกคนปืนมันแรงเกิน อุ้ยครับทำไมปี คุณหานออกไปแล้วไม่เป็นไร
แกไม่มีวันรอด
เก็บเหรียญก่อนดีกว่า อะไรก็แกไม่มีวันรอดเนาะเสียงก็พูดไม่รู้
ฉันจะตามแกไปทุกที่
เดี๋ยว โอ้ฉันไม่ได้เก็บเหรียญฉันเก็บดีกว่า เดี๋ยวจะเอาเงินไปซื้ออะไรด้วยนะทุกคนแต่ว่าเราต้องเก็บเงินกันก่อนนะ เปิดปืนดีกว่าไม่ต้องอุ้ยอุ้ยครับซอมบี้สู้ไปโอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบายซอมบี้ โอ้โห
แกไม่มีวันรอด
น่ากลัวมาก ไปเอาปืน สั้นๆอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้
แกไม่มีวันรอด
ปิ้ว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 โอเค อะไรเนี่ย
ระบบ AI
อะไรกันเนี่ย
รีบลงไปเร็ว
โอ้ได้ปืนได้รางวัลเอ้ย Slender Man ฆ่าด้วยชื่อ
แกไม่มีวันรอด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 
หยุดหยุด yes เกมบางทีมันอาจจะค้างไป นะแต่ เมื่อไหร่จะออกสักทีอันนี้มันรถชนเหรอเนี่ย รถตกปิ้งปิ้ง
แกยังมาอยู่
เฮ้ยอะไรข้างบนนั้น ว่าเอะดูได้นะ ก็ไม่มี ลิฟต์เหรอไม่ใช่นะ มาตอนนี้เอ้ยอะไรเนี่ย area 51เดี๋ยวเราจะไปดูนะ เอ้าจะยิงก็ไม่ได้นะ
แกเข้ามาในนี้ไหม
เดี๋ยวจะกระโดดเข้าไปแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งรอดู EP 2อุ้ยผีเจฟ
แกไม่มีวันรอดที่จะฆ่าแก
ผีโรบินสันผมขอเรียกนะไม่รู้ชื่อมัน อุ้ยรถ เก็บเหรียญเก็บเหรียญไปเก็บได้แล้ว อุ้ยลงหลุมเอ้าอ๋อไอ้ซอมบี้นี่ว่า
เฮ้ยฉันจะฆ่าแก เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวประตูแดง
เฮ้ยเฮ้ยนะ เฮ้ยมันปิดประตูแล้วเฮ้ยมันปิดประตูแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะยิงเรา
ออกก่อน ออกแอบไปดีกว่าขี้เกียจว่ะไม่เอาแล้วปล่อยให้มันไปซุ่มซ่ามตรงนั้นเลย ก็นี่มันลงครัวนี่ เฮ้ยปีศาจยา
แกไม่เข้ามา
ห้องนี้มันห้องอะไรห้องคนตายเหรอ ไม่เห็นมีอะไรในห้องนี้เลยห้องแหลกเหรอ ว้าวโอ๊ย เฮ้ยผีไฟในเอฟเฟดดี้ทุกคน
รอบนี้แกทำให้ดีนะ ถ้าแกทำไม่ดีฉันจะฆ่าแก
มันก็มีของเยอะๆดีแหละ เยอะมาก
โอเค
อะไร
สวัสดีนายนายเรียกอะไรล่ะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย ก็ไม่เบาไว้ โอเคเริ่มมาต่อเลย ไอ้นี่มันอะไรโอ้ได้ไฟฉายได้โอ้อันนี้โคล่าหมีน้อย
แล้วทำไมมันต้องใช้ Robux
I love you today
เฮ้ยเพื่อน
เราไปก่อนล่ะบ๊ายบาย
บาย
ไฟเปิดปิดปิ๊งโอ้แสบตา
สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมากับเราไหม
ไม่เป็นไร
เออ
ตอนนี้เป้าหมายของเราคือเอาปืนนะคะ ตอนนี้เราต้องเอาเฮ้ยผีโชกี้โชกี้เดี๋ยวไปเอาปืนให้นะ รอก่อนโอ้ประตูเปิดแล้วเมื่อกี้มันบั๊กเหรอ
โชคดีโชค
เออเอาหมีเก็บก่อนดีกว่าจุด เอ้า ปืนไม่ได้ เอาเร็วเร็วเร็ว yes ได้แล้ว
โชคดีโชคดี
ผีโชกี้ ไหนอยู่ไหนผีโชกี้
โชคดีโชคดี เออไม่ใช่เพื่อนเราเอง
โชกี้ตายเรียบร้อย ไอ้เพื่อนนี่ก็จะเก็บ